ขอต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่การเรียนรู้ใน chapter ที่ 7 กับเรื่องที่ 2 การใช้งานนำเสนอร่วมกันครับ การใช้งานนำเสนอร่วมกัน จะเป็นการใช้งานนำเสนอร่วมกับผู้ใช้คนอื่น ที่อยู่ต่างสถานที่กัน โดยผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งใน PowerPoint ก็มีเมนูหลากหลายรูปแบบ จะมีอะไรบ้างนั้น ตามผมมาเลยครับ การใช้งานนำเสนอร่วมกัน ในโปรแกรม PowerPoint มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเปิดงานนำเสนอที่ต้องการใช้งานร่วมกันขึ้นมาก่อน แบบนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนเมาส์ไปที่แฟ้มแล้วคลิกนะครับ จะเห็นว่ามีเมนูต่างๆ ลงมามากมายเลยใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆเลือกที่บันทึกและส่งนะครับ ก็จะมีเมนูย่อยออกไปอีก เลื่อนไปที่เมนูแรกบันทึกและส่งนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเมนู 5 เมนู ที่เป็นเมนูสำหรับการใช้งานร่วมกันนะครับ โดยเมนูแรกคือ ส่งโดยใช้อีเมล จะเป็นการใช้งานร่วมกัน โดยส่งผ่านทางอีเมลครับ เมนูที่ 2 คือบันทึกไปยังเว็บ จะเป็นการใช้งานนำเสนอร่วมกัน โดยผ่าน Windows Live ครับ เพื่อนๆ จะต้องมีบัญชี Windows Live ID ด้วยนะครับ เมนูที่ 3 คือบันทึกไปยัง SharePoint เพื่อนๆ สามารถใช้งานร่วมกัน โดยผ่านทางเว็บไซต์ SharePoint ได้เลยนะครับ เมนูที่ 4 คือเมนูออกอากาศนำเสนอภาพนิ่งสำหรับเมนูนี้จะเหมาะกับเพื่อนๆ ที่อยู่ห่างไกลกัน และต้องการชมงานนำเสนอร่วมกันนะครับ แล้วเมนูสุดท้ายคือการประกาศภาพนิ่ง จะเป็นการเก็บภาพนิ่งไว้ในไลบรารีภาพนิ่ง หรือเว็บไซต์ SharePoint เพื่อนๆ ก็สามารถใช้งานนำเสนอได้จากที่เก็บข้อมูลตรงนั้นได้เลยนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนอยากใช้งานนำเสนอร่วมกันแบบไหน ก็เลือกได้ตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ แต่ผมมีอีกหนึ่งทางเลือกที่จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆ เอาเป็นว่าจะเป็นอะไรนั้น ติดตามต่อได้ในคลิปต่อไปเลยนะครับ